สี่ราศีที่ในช่วงนี้นะครับจะมีเกณฑ์ทำคุณบูชาโทษทำดีแล้วคนมองไม่เห็นบางทีทำดีแล้วก็เป็นหมาหัวเน่าเลยนะครับคุณจะรู้สึกน้อยอกน้อยใจนะครับว่าแม่ทำไมนะฉันทำดีกับใครเนี่ยมันเหมือนไฟตกน้ำเหลือเกินทำคุณบูชาโทษทำดีแล้วไม่ได้ดีเป็นหมาหัวเน่าของคนอื่นตลอดคนอื่นมองข้ามผ่านไปตลอดเลยนะครับเพราะช่วงนี้ดวงดาวมันบ่งบอกแบบนั้นแต่อยากรู้นะไหมล่ะครับว่าสี่ราศีที่จะทำคุณบูชาโทษคนมองไม่เห็นคุณความดีเป็นหมาหัวเน่านั้นจะมีราศีอะไรบ้างนะครับก่อนอื่นเลยนะครับฝากกดถูกใจฝากคอมเมนต์แล้วก็ที่สำคัญขอการกดแชร์เพื่อแทนค่าครูให้กับ kritconfirm ด้วยนะครับใครกดหนึ่งแชร์เนี่ยก็ขอให้เป็นเศรษฐีครับใครกดสองแชร์ขอให้เป็นมหาเศรษฐีกดสามแชร์ขอให้เป็นโคตรเศรษฐีครับฝากกดแชร์ให้ kritconfirm ตรงนี้จะกราบขอบพระคุณทุกท่านอย่างมากกราบขอบพระคุณเลยนะฮะท่านใดที่ชื่นชอบในคลิปที่ kritconfirm ทำนะครับกดมอบดาวให้ kritconfirm นิดหนึ่งนะครับตรงนี้จะกราบขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับสี่ราศีนะครับที่จะต้องระมัดระวังในช่วงนี้เพราะว่าทำดีคนอื่นไม่ค่อยเห็นแล้วก็จะมีเกณฑ์ที่จะต้องทำคุณบูชาโทษทำดีกับคนอื่นก็เหมือนไฟตกน้ำหรือทำดีคนอื่นกลายเป็นโดนด่าโดนว่าโดนกระแนะกระแหนเป็นโทษให้เราซะเฉยๆเลยครับสี่ราศีที่ผมพูดนี้ต้องระมัดระวังเรื่องนี้นิดหนึ่งนะครับเริ่มกันที่ราศีแรกเลยครับคือราศีพฤษภครับราศีพฤษภด้วยความที่มีดาวราหูทับราศีอยู่ดาวราหูมันเป็นดาวที่หมายถึงว่ามืดมืดหลงผิดมัวเมาการเข้าใจผิดการโกหกเพราะฉะนั้นครับคนราศีพฤษภเป็นคนซื่อมองในแง่บวกตลอดเป็นคนทำเพื่อคนอื่นเสมอคนอื่นมักจะเอาเปรียบอยู่เสมอนี่คือลักษณะของคนราศีพฤษภเมื่อคนราศีพฤษภนั้นโดนราหูทับก็จะทำให้คนราศีพฤษภดูมืดมนดูหมองหมองแล้วก็ทำอะไรเนี่ยคนจะเข้าใจผิดเพราะราหูเนี่ยมันเป็นเงาของโลกมันหมายความว่าเป็นสิ่งตรงกันข้ามกับความเป็นจริงคุณทำดีแต่คนอื่นจะมองผิดเพี้ยนมองผิดจากความเป็นจริงคุณชมเขาเขาก็จะมองว่าคุณกันแนะกันแหนคุณทำดีเขาก็หาว่าทำเพื่อผลประโยชน์คุณเสนออะไรเขาก็คิดว่าคุณทำเอาหน้ามันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆในระยะนี้นะครับเพราะนั้นเนี่ยราศีพฤษภต้องระมัดระวังตรงจุดนี้นิดหนึ่งกันละกันนะครับราศีที่สองครับก็คือราศีกันครับราศีกันมีดาวพฤหัสโคจรในเรือนอริครับเพราะฉะนั้นทำอะไรคุณงามความดีมันจะเป็นอริผู้หลักผู้ใหญ่จะมองผิดเพี้ยนไปหมดจะมองพลาดไปหมดจะมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่จะน้อยใจกับผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายบิดามารดาญาติพี่น้องที่อายุมากกว่าคุณจะรู้สึกน้อยอกน้อยใจและพร้อมกันนั้นครับไประมัดระวังพ่อแม่หรือบิดามารดาเจ็บป่วยด้วยนะครับราศีที่สามครับได้แก่ราศีพิจิกมีดาวราหูเล็งครับพฤษภนี้ทับนะแต่ราศีพิจิกนั้นเล็งต้องบอกว่าราศีพิจิกนั้นจะมีอิทธิพลค ล้ายๆกับราศีพฤษภแทบจะทุกประการแต่อาจจะมีผลหนักโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของคู่เสริมมาด้วยคนรักจะไม่เห็นค่าในสิ่งที่คุณทำคุณทำดีให้ตายรักเขาแทบตายเขาจะมองว่าคุณไม่ได้เรื่องและเขาก็จะมองคุณไม่ดีอย่างนี้หาจุดตำหนิหาจุดด่าหาจุดบ่นคุณจนคุณรำคาญแต่ก็ต้องขอให้อดทนหน่อยเดี๋ยวมันจะผ่านพ้นไปอย่างแน่นอนนะฮะส่วนราศีที่สี่ครับได้แก่ราศีมีนครับราศีมีนดาวพฤหัสโคจรอยู่ในวินาศนะไม่ว่าจะเป็นวินาศหรือพยายะก็อ่านได้แบบเดียวกันหมายความว่าผู้ใหญ่เนี่ยก็จะมีปัญหาจะคล้ายๆกับราศีกันแต่ต้องบอกว่าช่วงนี้พยายามสงบปากสงบคำพยายามพูดน้อยๆพยายามเสนอความเห็นน้อยๆอย่าไปสั่งไปสอนใครอย่าไปยุ่งกับใครครับแล้วชีวิตคุณจะผ่านพ้นจุดอุปสรรคตรงนี้ได้อย่างแน่นอนคอนเฟิร์มนะครับเพราะฉะนั้นครับสี่ราศีในช่วงนี้ทำคุณบูชาโทษและระวังคนอื่นจะมองไม่เห็นคุณความดีทำดีกับใครเหมือนไฟตกน้ำย้ำอีกครั้งหนึ่งครับสี่ราศีคือพฤษภกันย์พิจิกและก็มีนที่ในช่วงนี้จะมีปัญหาแบบนี้ครับรบกวนทุกท่านที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับ kritconfirm จะกล่าวขอบคุณมากนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับหลายท่านบ่นตลอดเลยนะครับว่าไม่ค่อยเห็นคลิปหรือว่าเห็นโพสต์ของหมอกฤษณ์เลยนะครับต้องบอกท่านเลยนะครับว่าขอให้ท่านกดติดตามแล้วก็กดแบบเห็นโพสต์ก่อนเพราะว่าถ้าท่านกดติดตามปกตินั้นอาจจะไม่เห็นครับเพราะฉะนั้นฝากกดติดตามกดเห็นโพสต์ก่อนนะครับเพื่อได้ไม่พลาดทุกคลิปในการทำนายดวงชะตาทุกวันแบบนี้เพื่อให้ท่านรู้ดวงชะตาก่อนใครสามารถตรวจดวงแก้เคล็ดแก้ไขดวงได้อย่างดีเยี่ยมอย่างแน่นอนทีเดียวตรงนี้kritconfirm ขอคอนเฟิร์มนะครับสำหรับท่านใดที่อยากดูดวงกับkritconfirm โทรได้เลยที่เบอร์ หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง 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 สอง สาม ศูนย์ ย้ำอีกครั้งหนึ่งครับ หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง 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 สอง สาม ศูนย์ นะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ท่านใดที่อยากสั่งซื้อนาฬิกากฤษคอนเฟิร์ม Billionaire Watch ไอ เอฟ เก้าเก้าเก้า นะครับต้องบอกว่านาฬิกานี้นะครับดีนอกและก็ดีในครับต้องบอกว่ามาจากประสบการณ์สะสมนาฬิกาแล้วก็ความชอบนาฬิกามากว่า สิบ ปีของผมครับการออกแบบนะครับเป็นรูปถังเบียร์นะครับเป็นสี rose gold นะครับที่สำคัญเลยนะครับท่านจะเห็นหมุดนะฮะจะเป็นรูปดาวสิบดวงก็หมายถึงว่าท่านจะทำการอะไรจะโชคดีในทุกทิศทุกทางจะไปทิศไหนก็จะมีแต่โชคลาภและก็ความเป็นมงคลนะครับเพราะว่ามาจากตำแหน่งสิบทิศเลยครับตรงตำแหน่งหกนาฬิกานะครับยังมีกังหันแชกงหมิวมันจะหมุนขึ้นตลอดเวลานะครับหมายถึงชีวิตท่านจะไม่มีวันตกต่ำครับแล้วก็จะร่ำรวยจะขึ้นตลอดไม่มีคำว่าลงครับข้างในนะฮะท่านดูโครงครับจะมีลักษณะเหมือนกับแมงมุมนะครับแมงมุมนั้นเมื่อกางใยแล้วสิ่งมีชีวิตหรืออะไรก็ไม่สามารถออกไปได้เพราะฉะนั้นครับเมื่อปั่นเงินเรียกเงินแล้วเมื่อท่านรับเงินเงินก็จะเข้าอย่างเดียวไม่ออกออกยากนะครับที่สำคัญนะฮะด้านหลังยังมีคาถาเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือนะครับเป็นหัวใจคาถาเงินล้านและพร้อมกันนั้นยังปลุกเสกหนึ่งร้อยแปดจบด้วยคาถาเงินล้านนะครับต้องบอกว่าดีนอกดีในครับทั้งระบบนาฬิกานั้นเป็น automatic ไม่ต้องใส่ถ่านนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับใช้ออกงานสังคมได้แล้วก็ใช้ในชีวิตประจำวันได้เพราะกันนั้นยังเป็นเครื่องรางเครื่องนำโชคที่ออกแบบให้ถูกหลักความเป็นมงคลต่างๆโดยหมอกฤษณ์คอนเฟิร์มเองเลยทีเดียวผมคัดสรรรูปแบบแล้วก็เลือกรูปแบบอย่างดีที่สุดมาให้กับตัวท่านเลยนะครับราคาเรือนละ เก้า พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับสนใจก็ติดต่อเข้ามาในแฟนเพจในข้อความสั่งจองสั่งซื้อได้เลยฮะพร้อมส่งเลยนะครับ